สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนภาษาอังกฤษจากเพลงที่มีชื่อว่า My Love Mine All Mine กันนะครับ ถ้าเพื่อนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับผม
Moon, a hole of light through the big top tent up high, here before and after me, shining down on me. Moon, tell me if I could send up my heart to you, so when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, all mine. I love my, my, mine. Nothing in the world belongs to me but my love, mine, all mine, all mine.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่มีชื่อว่า My Love Mine All Mine เพลงนี้แต่งขึ้นเกี่ยวกับความรู้สึกที่ลึกซึ้ง และมีความรู้สึกรักที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักครับ หรือความสัมพันธ์ครับ โดยเจ้าของเพลงแต่งเพลงนี้เพื่อให้คนรัก หรือความรักของตัวเอง เพื่อยึดมั่นในความรักของเขาอย่างหมดหัวใจครับผม ไปดูประโยคที่น่าสนใจดีกว่าครับ ประโยคที่น่าสนใจได้แก่ Moon a hope in the sky A hope in the sky ครับอุปมาที่แสดงให้เห็นว่าดวงจันทร์เหมือนช่องว่างในท้องฟ้าครับผม บริบทการใช้งานนะครับ Sun a fire in the sky warm warm the earth every day ประโยคนี้หมายถึงดวงอาทิตย์เหมือนไฟในท้องฟ้าให้ความอบอุ่นแก่โลกทุกวันครับผม ประโยคต่อมานะครับได้แก่ Her eye two star in the night shining bright นะครับ ประโยคนี้หมายถึงดวงตาของเธอ เหมือนดาวสองดวงในค่ำคืนส่องแสงสว่างเจิดจ้าครับผม ไปดูประโยคต่อไปเลยดีกว่าครับ ประโยคต่อไปได้แก่ I love my love is my all mine โครงสร้าง my love is my all mine นะครับ subject บวก link verb บวก complement นะครับ ประธานบวกกริยาช่วยบวกส่วนเติมเต็ม all mine การใช้ all mine เพื่อเน้นความเป็นเจ้าของครับผม ตัวอย่างการใช้งานนะครับ ได้แก่ That house is my all mine ครับ ประโยคนี้หมายถึงบ้านหลังนี้เป็นของฉันทั้งหมด ส่วนประโยคที่สองนะครับ ได้แก่ The credit from that success is all mine ประโยคนี้หมายถึงเครดิตความสำเร็จทั้งหมดนี้เป็นของฉันครับ ไปดูประโยคต่อไปกันดีกว่าครับผม ประโยคต่อไปได้แก่ I hope my love is my all mine I hope บวก noun clause การใช้ hope เพื่อแสดงความปรารถนาครับผม is my all mine โครงสร้างที่เน้นความเป็นเจ้าของครับ ตัวอย่างการใช้งานได้แก่ I hope my dream come true ประโยคนี้หมายถึงฉันหวังว่าความฝันของฉันจะเป็นความจริงครับผม ไปดูประโยคต่อไปกันดีกว่าครับ ประโยคต่อไปได้แก่ My love is mine all mine and nothing can take it away from me. Nothing nothing can take it away from me การใช้ can แสดงถึงความสามารถและ take away from เพื่อหมายถึงเอาไปจากครับผม ตัวอย่างการใช้งานนะครับ ได้แก่ No one can take my happiness away from me ประโยคนี้หมายถึงไม่มีใครสามารถเอาความสุขของฉันไปได้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการสอนภาษาอังกฤษจากเพลง My Love is Mine All Mine ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และฝากผลงานของพวกผมด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ